เป๋าตุงนั่งลงพ่อจะป้อนยา รอนะ เป๋าตุงกินยานะ นี่นี่นี่ของหนูอยู่นี่ อ่ะหมดยังหมดแล้วอือหือ เก่งมากลูก เป๋าตุงเก่งมาก ยาบำรุงบำรุงเลือดนะครับ นะครับนี่ อ่ะ กินยาพ่อด้วยลูก โอเคไหม กินยาพ่อด้วยนะคนเก่ง อืม อืมเก่งมากอ่ะ หนาวไหม หมดยังหมดแล้ว อ่ะ โอ้ยเหลืออยู่ ตุงกินยานะครับ ป้อนคู่กับอกไก่ อกไก่อะไร อกไก่แห้งอบแห้ง แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ นี่เป็นวิตามิน นี่คือวิตามินครับกินวันละซอง หมดยังลูก นิดนึงนิดนึง โอ้โหหมดแล้ว ตอนเย็นอาบน้ำให้นะ พาไปไปฉีดวัคซีนมา หมอบอกงดอาบน้ำเจ็ดวัน เหม็นมากตอนนี้ ตอนเย็นอาบน้ำให้เป๋าตุง อาบน้ำอุ่น